วันนี้นะคะแก้วจะพามาดูบ้านหลังนี้เลยของบ้านเสนานะคะ ติดตั้งระบบ EV Ready ไว้ให้ใช้ไฟฟรี มีแผงโซลาร์เซลล์ให้ 2 กิโลวัตต์ค่ะ คุณดู ใหญ่มาก คุณพระช่วย โอ้ยตรงนี้เขียวมากเลย มันเหมือนเป็นแบบ ซุ้มต้นไม้อะค่ะ คือแค่เข้ามาระยะเนี้ยรู้สึกว่าแบบพักผ่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันเขียวๆอะ ถึงแล้ว พี่ถอยรถเลยค่ะ เข้าบ้านเข้าบ้าน แหมจริงๆนะก่อนเข้ามานะ ปกติเนี่ยแก้วจะแบบเปิดแอร์ก่อน เปิดแอร์ เปิดไฟลงรถอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งมืดๆนะคะ สามารถเปิดได้จากแอปเสนา 360 เลย เดี๋ยวจะให้ดูความพิเศษของบ้านเสนานะคะ ว่าตอนนี้เขาเตรียมอะไรให้เราบ้าง เป็นนวัตกรรมใหม่ด้วย ไปดูกัน ตื่นค่ะ เมื่อกี้ ฝันไป มีคนขับรถชีวิตคุณนาย โอ้ยจริงๆก็อยากได้แหละ แต่ชีวิตจริงขับเองชาร์จเองค่ะชาดา นี่เลยที่ชาร์จกับรถไฟฟ้า บ้านเสนาค่ะ ติดตั้งระบบ EV Ready ไว้ให้ กำลังไฟพอนะสำหรับที่จะติด EV Charger ค่ะ อีกหน่อยนะ จะบอกว่าคนไทยก็จะใช้รถไฟฟ้ามากขึ้น ก็ติดตั้งไว้ให้แล้วฟรีด้วย ดีจัง สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ แก้วจากรายการแม่บ้านช่างเลือกค่ะ โดยเฉพาะเลือกซื้อบ้านค่ะ เพราะอะไรคะ บ้านไม่ได้อยู่แค่ 5 ปี 10 ปีค่ะ อีก 20 ปีทั้งหน้าบ้านเรายังต้องสวยอยู่ วันนี้นะคะ แก้วก็เลยอยากจะมาแชร์เทคนิคในการเลือกซื้อบ้านเล็กๆ น้อยๆค่ะ ที่แก้วชอบเลยนะคะ คือบ้านก่ออิฐมอญแดงค่ะ เพราะว่าต่อเติมง่าย แข็งแรงอยู่สบาย บ้านเย็นค่ะชอบจริงๆ อย่างที่2เลยนะคะ คือมีนวัตกรรมล้ำๆรองรับไว้ให้เราแล้ว อย่างแรกเลยก็คือมี EV Ready ค่ะ พร้อมที่จะมีรถไฟฟ้าในบ้านเลย มีโซลาร์เซลล์ค่ะ บนหลังคาให้ทุกหลังแล้วประหยัดพลังงาน อย่างที่3นะคะ คือมีระบบ Home Automation รองรับไว้ให้ทุกบ้านเลย ที่พูดมาทั้งหมดนะคะ ไม่เจ๋งเท่า เดี๋ยวจะมีรถไฟฟ้าสายสีแดงมาค่ะ ถึงตอนนั้นนะโหยรับรองราคาที่ดินนะพุ่งกระฉูดแน่ จะมีที่ไหนอีกที่นี่เลยค่ะ โครงการเสนาแกรนด์โฮมรังสิตติวานนท์จากเสนา Development มีทุกอย่างที่แกพูดมาเลย สุดยอดที่สุด ไปดูกันนะ ว่าข้างในมีอะไรบ้างจ้าจ้า จ้าจ้า ที่นี่เป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ที่ออกแบบให้คุณได้อยู่อาศัยในบรรยากาศความเป็นส่วนตัวเพียง 88 ยูนิตเท่านั้นค่ะ มีแบบบ้านให้เลือก 4 แบบด้วยกันค่ะ วันนี้นะคะแก้วจะพามาดูบ้านหลังนี้เลยของบ้านเสนานะคะ แบบบ้านสาวิตาค่ะ บนพื้นที่ใช้สอย 194 ตารางเมตร บนที่ดิน 56 ถึง 93 ตารางวา ร้อนไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ <laughs> นี่เลยค่ะ ตรงนี้ที่บ้านเสนาทำไว้ให้นะคะ ก็คือจะเป็นพื้นที่ด้านข้างนู่นลามไปถึงตรงนู้นเลย แล้วก็มีเก้าอี้นั่งไว้ด้วย เด็กๆก็ชอบ ผู้ใหญ่ก็ชอบค่ะไป โอ้ยก็ยังชั่วเย็นเจี๊ยบเลย เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าแก้วสั่งเปิดแอร์ตั้งแต่อยู่ในรถเลยค่ะ นี่เลยผ่านแอปเสนา 360 ค่ะ แล้วก็ไม่กลัวเปลืองไฟเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าที่นี่ตอนกลางวันใช้ไฟฟรี จะตู้เย็นทีวีเปิดแอร์สบายมาก มีแผงโซลาร์เซลล์ให้ 2 กิโลวัตต์ค่ะ หรือถ้าอยากประหยัดกว่านั้น เปิดแอร์หลาย ๆ ตัวกว่านั้นเพิ่มเป็น 5 กิโลวัตต์ได้เลย สบายมากๆอ๋อ และแอปเสนา 360 เนี่ยสามารถเช็คได้ด้วยนะคะว่าเราประหยัดประหยัดประหยัดขนาดไหน save เงินเราไปเท่าไหร่ ผ่านแอปเนี้ยรู้เรื่อง ไปดูส่วนอื่นกันนะคะ ไป ส่วนอื่นๆของบ้านนะคะที่เราจะเห็นแล้วน่าประทับใจมากเลย กระจกค่ะ บ้านใหญ่กว่านี้ได้อีกไหมไม่ได้แล้ว แสงสว่างเข้าเยอะมากเลยค่ะ แต่ก็ยังเป็นกระจกเขียวตัดแสงนะคะ สะท้อนความร้อนทำให้ตัวบ้านเนี่ยยังเย็นอยู่ดิฉันขี้ร้อนไม่ได้อย่าร้อนมาก และตรงนี้เลยค่ะ จะบอกว่าพื้นที่เขาใหญ่มากจริงๆ สามารถที่จะบรรจุโต๊ะจริงๆ ตรงนี้นั่งได้ 6-8 ซีทนะคะ จะใหญ่กว่าบ้านไทป์อื่นๆด้วยค่ะ นี่อีกอย่างเห็นกล้องวงจรปิดไหมคะ จะบอกว่าทางเสนาติดให้มาแล้วเรียบร้อย แล้วก็ connect เข้ากับแอปเสนา 360 แล้วค่ะ ก็สามารถนั่งแอบส่องตอนกลางวันว่าแบบ ลูกนั่งดูทีวีอยู่หรือเปล่า นี่แหละ ผ่านกล้องเลยแล้วมีอีกที่หนึ่งก็ที่โรงรถค่ะ ห้องข้างล่างนะคะ ขอเรียกว่าเป็นห้องอเนกประสงค์เลยค่ะ เพราะว่าทำอะไรก็ได้ เป็นห้องนอนผู้สูงอายุห้องเด็กเล่นห้องเด็กแรกเกิด ห้องดูซีรีส์เกาหลีปิดประตูหน้าต่างนั่งร้องไห้ซีรีส์สนุกฉันอยากดูคนเดียว แต่จริงๆแล้วเป็นห้องนอนดีๆได้เลย เพราะว่ามีห้องน้ำข้างล่าง ซึ่ง ใหญ่นะ อาบน้ำได้จริงจังด้วย ไปดูกันนะ ว้ายครัวน่ารัก โอ้แล้วจะบอกว่าประตูนี้เขาก็ให้นะคะ like this เลยแบบนี้เป๊ะเป๊ะเลยก็คือเป็นกระจกค่ะ สามารถมองเห็นด้วยเวลาเปิดจะได้ไม่ชนคนอีกฝั่งหนึ่งค่ะ แล้วก็ครัวนะคะ แยกให้มันเป็นสัดส่วนออกจากตัวบ้านค่ะ จะได้ไม่มีกลิ่นอาหารเข้าไปในตัวบ้านดีสุดๆไปเลย และครัวเนี่ย <laughs> ชอบคือเขาให้อย่างแรกคือเขาให้สองคือ Modern Form ด้วยแบรนด์ดีๆนะคะ เชื่อแก้วว่าใช้ไปในระยะยาวเนี่ย สภาพมันก็ยังดูใหม่จริงๆนะ ขอบคุณค่ะ ชอบของฟรี ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันเนี้ยดีมากเขาย้ายจุดที่วางเครื่องซักผ้าไว้ในบ้านค่ะ คือต่อน้ำดีน้ำทิ้งไว้ให้แล้วก็ดีนะ ไม่ต้องไปร้อนซักผ้าข้างนอก เดี๋ยวไปดูข้างนอกกัน ลานซักล้างค่ะ เขาตัดจอยไว้ให้แล้วนะคะ แยกเด็ดขาดจากตัวบ้าน work ไม่มีปัญหาในอนาคตแน่นอน แล้วนี่เลยอยากจะพามาดูอันนี้ จ้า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 ไม่ใช่ห้อง maid ค่ะคุณ ห้องเก็บของ ห้องเก็บของบ้านนี้มีหลายจุดนะ คืออันนี้แนะนำเลยว่าให้ทำชั้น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 เก็บเครื่องมือช่าง เก็บเครื่องมือสวน เครื่องมือล้างรถของคุณพ่อ แล้วก็สารพัดสิ่งรกๆอ่ะ ใส่ไปเลย แล้วเนี่ยทำชั้นไม่ถึงข้างบนได้เลยนะคะ ว่าด้วยเรื่องบันไดค่ะ แข็งแรงทนทาน เดินไม่เอียดอาดแน่นอน เพราะว่าเป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก รับน้ำหนักดิฉันได้ ไม่เอียด แข็งแรง ไป อันเนี้ยปาแก้ไม้สักนะ แล้วเขาเลือกสีใกล้เคียงกันมากเลย ตบมือตบมือ แล้วจะบอกปาเก้ไม้สักคุณ มีบ้านที่ไหนอีกที่ยังให้พื้นปาเก้ข้างบน แล้วที่นี่สเปคนะ แน่นมาก เพราะว่าปาเก้ไม้สัก จึงนี่แหละคุณค่าที่แม่บ้านคู่ควร คือมีคนเฝ้าบ้านให้เรานั่นเอง คือระบบ SOS ค่ะ ถ้ามีใครงัดแงะเข้าบ้านโดยไม่ได้รับเชิญเนี่ย มันจะติ้ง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 เข้าไปที่มือถือเลยค่ะ แต่ถ้าเราไม่สะดวกมาดูเองเนี่ย เราสามารถตึ้งไปที่ส่วนกลางได้เลย ไปที่นิติบุคคลค่ะ เดี๋ยวให้เขามาดูเป็นเบื้องต้นให้ก่อน ดีงาม ชอบ อ่ะ ต่อ อันนี้ค่ะ เป็นระบบกรองฝุ่น PM 2.5 นะคะ จะมีอยู่ในห้องนี้ของ Mitsubishi ด้วย เดี๋ยวพาไปดูนะว่าอยู่ตรงไหน ดีงาม เรื่องฝุ่นนี่เรื่องใหญ่จริงๆนะคะ ทั้งลูกทั้งสามีที่บ้านก็แพ้ฝุ่นหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยที่นี่เนี่ยติดระบบกรองอากาศฝุ่น PM 2.5 กำจัดหมดเลยด้วยระบบ Active Air Fresh นะคะ สบายมากของ Mitsubishi ด้วยนี่เลย คือไม่ได้ติดที่แอร์นะคะ สูดขึ้นไปข้างบนนี่เลย แล้วก็มีตรงห้อง Walk-in Closet อีกอันหนึ่งด้วย เลิศ นี่ค่ะ เห็นไหม สองที่เลย อุ่นใจมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ เป็นเรื่องว่าเราสามารถเปิดตอนกลางวันได้เลยค่ะ เพราะอย่าลืมเสนาใช้ไฟฟรีตอนกลางวัน อันนี้ค่ะ ขอใหญ่ อันนี้ walk in closet ของจริง คือยาวมาก อาจจะเพราะว่าที่นี่เนี่ยลักษณะเป็นบ้านหน้ากว้าง เพราะฉะนั้น walk in closet เนี่ยเดินไปเลยค่ะ ห้องน้ำค่ะ ขอบอกว่า made from her and made for me จริงๆด้วยนะคะ ชอบอันดับแรกคือมีที่นั่งค่ะ <laughs> ดีนะ เวลาเหนื่อยๆมาแล้วมีที่นั่งอาบน้ำอะ work แล้วมีอะไรเขาให้อีก นี่ค่ะ ฉากกั้นอาบน้ำเป็นกระจก temper อย่างเงี้ยเขาให้เลย ให้ไปเลยไม่ต้องไปติดเพิ่ม สเปคแน่น และที่นั่งยิ่งกว่า สุขภัณฑ์ American Standard นะคะ ทั้งเซ็ต และที่ดิฉันชอบมาก Made from me ล้วนๆ คือกระจกคุณดู ใหญ่มาก คุณพระช่วย ห้องนี้ใส่เตียง 5 ฟุต 6 ฟุตเนี่ยยังมีที่เหลือๆเลยค่ะ ห้องนอนทุกห้องจะใส่ระบบกรองฝุ่น PM 2.5 เพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนในครอบครัว ก็คือครอบครัวเรานั่นเอง อย่าตกใจ นี่ไม่ใช่ห้องน้ำของ Master Bedroom ค่ะ แต่ไซส์เดียวกันเลยโหยป่ามาก ให้ห้องน้ำไซส์เดียวกันด้วย กระจกก็เท่ากัน มีที่นั่งอาบน้ำเหมือนกัน ห้องนอนที่ 3 ค่ะ เป็นห้องสำหรับเด็กแน่นอน เลโก้ยังมีอยู่เลยอะ <laughs> ห้องนี้นะ มันใหญ่พอที่จะอยู่ได้หลายคนค่ะ ลูก2คนใส่เตียง2ชั้น และมีระบบฟอกอากาศเหมือนเดิม มาดู Clubhouse นะคะ ที่นี่ออกแบบได้เรียบง่ายค่ะ แล้วก็ที่นี่มีครบค่ะ ไม่ต้องกลัวสระว่ายน้ำคือยาวมากจริงๆ เป็นระบบเกลียวด้วยค่ะ มีแยกสระเด็กด้วย มีฟิตเนส มีที่พัตต์ด้วยนะ พัตต์กอล์ฟ โอ้โห สามีดิฉันชอบแน่นอน และที่สำคัญนะ ที่นี่มีสนามบาสด้วย ชอบ บ้านไหนอยากให้ลูกสูงนะคะ บอกได้เลยว่าไม่ต้องซื้อทรัมโบลีนเลย โน่นค่ะ ให้ไปเล่นบาส รับรองสูงเหมือนกันค่ะ ยังไม่ได้บอกทำเลที่ตั้งเลยค่ะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะว่าอยู่ที่ไหน โครงการนี้นะคะ โดดเด่นมากจริงๆค่ะ เพราะว่าอยู่ริมถนนรังสิตติวานนท์ เป็นอีกหนึ่งทำเลเพื่อการอยู่อาศัยที่น่าสนใจสำหรับกรุงเทพตอนเหนือเลยค่ะ สามารถเชื่อมต่อถนนรังสิตปทุมธานี ไปใช้บริการทางด่วนดอนเมืองโทเวเข้าเมืองไม่ยากค่ะ หรือว่าจะไปใช้ทางด่วนขั้นที่2 หรือทางด่วนอุดรรัตยาก็ได้นะคะ ในอนาคตก็จะอยู่ใกล้รถไฟฟ้าสายสีแดงบางซื่อรังสิตด้วย ตรงสถานีรังสิตเลยค่ะ รอบๆโครงการนะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกหลายอย่างมาก โรงพยาบาลขนาดใหญ่ โรงเรียนระดับมาตรฐาน ใกล้มหาวิทยาลัยชื่อดัง ใกล้ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตด้วย แล้วก็ใกล้สนามบินดอนเมืองด้วยค่ะ เป็นยังไงล่ะ ที่นี่สวยไหมล่ะคะ กับโครงการเสนาแกรนด์โฮมรังสิตติวานนท์ค่ะ จะบอกว่าที่นี่นะคะ คิดให้ครบเพื่ออนาคตแล้วจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัสดุก่อสร้างนะคะ ใช้ก่ออิฐมอญแดงจะบอกว่าแข็งแรงทนทาน และเผื่อการต่อเติมในอนาคตด้วย อย่างต่อมานะคะก็คือมีโซลาร์เซลล์บนหลังคาให้บ้านทุกหลังประหยัดไฟไปยาวๆ ดีเลิศ แล้วก็มีนวัตกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ EV Ready รองรับรถไฟฟ้า ระบบเพื่อความปลอดภัยสุขภาพ รวมไปถึง Home Automation ก็ติดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ดีมากจริงๆ และที่สำคัญนะคะ โครงการนี้ติดถนนใหญ่ อยู่ใกล้รถไฟฟ้าสายสีแดงด้วยค่ะ ต้องรีบมาดูแล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย